สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ นี่พี่นาจะพามาดูลูกเป็ดของพี่นานะคะ นี่ โตมากแล้วค่ะ นี่ ขนขาวขึ้นแล้วนะคะ ขนปีกก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่สี่ตัวเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คือน่ารักมากกว่ายังไม่ค่อยสวย <laughs> เพราะว่าขนยังขึ้นไม่เต็มเนี่ยยังแบบว่าตลกอยู่ค่ะ ขนปีกก็ยังขึ้นไม่เต็มนะคะ นี่ ดื้อมากเลยค่ะ ชอบกัดกันนะคะ เพราะว่าเขาสงสัยว่าที่ปีกคืออะไร เขาก็ไล่จิกปีกกันนะ ทั้งๆที่เอ่อพี่นาก็ ให้กินอาหารอิ่มสมบูรณ์นะ แต่เกิดจากการที่แบบว่าเขาสงสัยมากกว่านะคะ ว่าขนที่ปีกของเขามันเป็นอะไรเนาะ นี่พี่นาก็ให้ข้าวให้อาหาร อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ อันนี้มาดูนะคะ หลังจากที่แม่เป็ดฟักแล้วนะคะ อันนี้แม่เป็ดนะแม่เป็ด ตัวหนึ่งฟักอยู่ในโอ่งแล้วนะคะ พี่นาก็จัดการเก็บบุญรอดเข้าที่นะ บุญรอดคือพ่อเป็ดของพี่นาเนาะ ถ้าไม่เก็บแยกเข้าที่แม่เป็ดจะอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะ เพราะว่าเป็ดอ่าพ่อเป็ดจะรังแกแม่เป็ดตลอดเลยนะนี่ นี่เห็นไหมนี่นี่เขาฟักแล้วนะนี่เขาฟักแล้วนะคะ ฟักแล้วก็สิ้นเดือนนี้พี่นาก็จะได้ลูกเป็ดอีกแล้วเนาะ เนี่ยถ้าไม่เก็บเข้าที่นะจะอยู่กันไม่มีความสุขเลยนะ เดี๋ยวไปดูบุญรอด บุญรอดมันโมโหมากเลยนะ พี่นาก็จะแจงนะเอาบุญรอดเข้าไปอยู่อีกที่หนึ่งโอ้โห แต่บอกว่าคนเดียวไม่สามารถที่จะจัดการได้นะ พี่นาต้องมีผู้ช่วยเลยนะ นี่ดูดูดูมันขู่มันขู่โมโหยายโมโหยาย โมโหยายมากเลย นี่นี่นี่ ก็ ให้เขาอยู่ในห้องของเขาอย่างนี้นะ มีน้ำมีข้าวให้กิน เพราะว่าไม่ได้เลย แบบว่ากัด คือยังไงอะ เขาจะรังแกแม่เป็ดทั้งวันน่ะ เออ คือกินข้าวก็ไล่ ที่จะแบบว่า จะจะบอกรักอะเออ ประมาณนั้นน่ะ เนี่ย พี่นาก็เลยต้องเก็บ เก็บเข้าที่เจ้าบุญรอด มันโมโหนะเมื่อวานเนี่ยนะ เมื่อวานพี่นาจับเข้ามาอยู่นี้ใช่ไหม เขาตีโพยตีพายใหญ่เลยโมโหพี่นา เขาจะบินนะบินขึ้นมาแล้วก็ ทิ้งตัวลงมาบินขึ้นแล้วก็ทิ้งตัวลงมาทั้งน้ำทั้งข้าวหกกระจายเลยค่ะ แต่วันนี้สงบลงแล้วนะคะสำหรับเจ้าบุญรอดเนาะ โอ้โห พี่นาจะบอกเลยว่าเป็ดบาบารี่เนี่ย โดยเฉพาะ ผสมกับบินบุรีเนี่ย ตัวมันจะใหญ่ผิดปกติใหญ่มากๆนะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ช่วยแม่เป็ดนะเนี่ย เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ตัวนี้จะเจ็บหนัก เจ็บหนักมากเลยนะเนี่ย ตัวนี้ แล้วก็ตัวโน้นเห็นไหมถ้าเล่นเอาตัวขาเจ็บเลยนะขา ขาแบบว่าเดินกระป๊อกกระป๊อกเลยนะเนี่ย อื้อหือ โมโหมากเลยพี่นาต้องรีบเข้ามาช่วยเห็นไหมน่ะ เห็นไหม เห็นไหมจะเปี้ยอยู่แล้วนะ นะ เห็นไหมน่ะ นะ พี่นาก็เลยต้องการ ที่จะให้แม่เป็ดอยู่สบายๆก็จัดการแยกนะ แยกเจ้าบุญรอดออกไปนะคะ เขาจะไข่รวมกันนะ เขาจะไข่ในโอ่งในรวมกัน แล้วก็ช่วยกันฟักนะคะ สองตัว ตัวนี้ก็ยังเด็กกว่า เขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วนะ โหแย่เลยเห็นไหมคะ แม่ดื้อมากๆเลยเจ้าบุญรอดเนาะ พี่นาก็พามาชมเนาะ ว่าลูกเป็ดของพี่นาโตแล้ว โตแล้วนู่นนู่นนู่น เสียงอะไรอ่ะ <laughs> เสียงไม้เสียง อ๋อ เสียงต้นไม้ที่พี่นาแบบว่ามุงหลังคา ติดกับต้นไม้สีกันนะ ตกกระจายนึกว่าเสียงอะไร <laughs> นี่เห็นไหม ดู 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 ดูเนี่ย นี่นะเข้ายังไม่สอง ยังไม่สองเดือนเต็มเลยนะคะเนี่ย ดู ดู <laughs> รูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะ จะขี้เหร่ก่อนนะเนี่ย ขนก้อนแก้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็เต็มตัวนะ เดี๋ยวก็ขาวทั้งตัว เนี่ยค่ะ พี่นาก็รอรับ ลูกเป็ดตัวใหม่แล้วนะคะ ว่าไงลูก ออกมากินข้าวมั้งหรือเปล่า อยู่ดูไม่ได้เลยว่ากี่ฟองนะ แค่เอื้อมมือไปนี่ก็ฉกแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ย แม่เป็ดมองบนน่ะ ดูดิเนี่ย มันดุมากเลยเนี่ย ดุมากแต่เลี้ยงลูกดีมากนะ ลูกเขานี่สมบูรณ์ทุกตัวค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ แล้วพบกับบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ